ตัวไหนที่ลบ บรรทัด1บรรทัด2บรรทัด3จะดูเพิ่มลดเอาดูที่แยกตัวประกอบหรือยังไม่แยก บรรทัดที่3ก็คือดูที่แยกตัวประกอบแล้วใช่ไหมครับ โอเคเนาะ นะครับแยกตัวประกอบแล้วก็จะได้อะไรครับ 3x ลบ1 x บวก1ไหนใช่ไหมครับ พอตกราฟที่จุดไหนครับจะเท่ากับ0ของแต่ละอัน มีอะไรบ้างครับ จุดลบ1กับจุดอะไรครับ1นะครับ เครื่องหมายก็จะเป็นอะไรครับ บวก ลบ บวก แบบนี้ นะครับ โอเคนะได้บวกลบบวกแล้วเพราะฉะนั้น f เพิ่มที่ไหนบ้างครับลบก่อน f ลดที่ไหนบ้าง เพิ่มที่ไหนบ้างครับ ครับ f ลดที่ไหนบ้างครับ ลบ1อ่ะเก่งมากครับ เพราะฉะนั้นจากตรงนี้นะครับก็จะได้3ขึ้นมาทันทีเลยก็คือจุดสูงสุด กับต่ำสุดครับ นะครับถ้าหาไม่ผิดมันจะได้ตรงกันกับข้อจุดวิกฤต นะครับ ก็คือดูจากตรงนี้ครับ ว่าเพิ่ม แล้วก็ลด ในตรงนี้เป็นลดแล้วก็เพิ่มครับ เพราะฉะนั้น ลบ1เป็นจุดอะไรครับ
สูงสุด
สูงสุดสัมพัทธ์นะครับ โอเคนะครับ แล้ว1เป็นจุดอะไรครับ เพราะฉะนั้นจากการเพิ่มลดตรงนี้นะครับเราจะได้จุดสูงสุดต่ำสุดสัมพัทธ์ออกมานะครับทีนี้ก็ต้องเอาไปหาค่าฟังก์ชันด้วยนะครับก็คือดูค่า y ของแต่ละอันนะครับอย่างตัวแรกนะครับก็กลับไปดูที่ตัวโจทย์เลยนะครับตัวนี้ นะครับแทนค่า x เป็นลบ1ได้ y อะไรด้วยนะครับเพราะเดี๋ยวมันจะช่วยในการพอดกราฟ นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะได้เป็นลบ1กำลัง3ลบ3ลบ1นะครับบวก2อันนี้จะได้5ลบ1นะครับได้4นะครับตัวนี้กลายเป็น4นะครับสำหรับจุดสูงสุดสัมพัทธ์นะครับจะเป็นจุดลบ1 4นะครับจุดลบ1 4คู่นั้นนะครับ ตัวนี้ก็หาค่า y มาเหมือนกันนะครับแทนค่า1ลงไปในโจทย์นะครับ นี่นะครับก็จะได้เป็น3ลบ3ได้0ครับตรงนี้ โอเคเนาะเพราะฉะนั้นได้ข้อ3แล้วนะครับ ไปดูข้อ4กัน ทีนี้เราจะดูว่า f หงาย f คว่ำมานะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้จะต้องดูอนุพันธ์อันดับ2หรือดิฟ2ครั้งแล้ววาดเส้นจำนวนนะครับ อนุพันธ์อันดับ2ครูถามว่าเอาตัวไหนมาดิฟต่อครับ1 2 3ครับ ดิฟต่อก็จะได้อะไรครับ ข้อนี้ก็จะได้ ใช่ แสดงว่าตัวนี้ตัวประกอบมีตัวเดียวก็คือตัดที่ จุด0นะครับมีตัวประกอบตัวเดียวไม่มีตัวประกอบหลายตัวเหมือนทุกทีนะครับตัวประกอบตัวเดียว ก็คือแบ่งที่จุดศูนย์นั่นเองนะครับแล้วก็มีค่าบวกลบแบบนี้ โอเคนะครับ แสดงว่าตอนนี้ f หงายที่ไหนบ้าง f คว่ำที่ไหนบ้าง หงายที่ไหนครับ จุด B นะครับแล้ว f คว่ำที่ไหนบ้างครับ B ถึง0จุดไหนเป็นจุดเปลี่ยนเว้าครับข้อ5ได้ทันทีเลย เพราะฉะนั้นจากตรงนี้นะครับคุณจะได้จุด0เป็นจุดเปลี่ยนเว้า นะครับ ในรายละเอียดครบแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นครูจะทำการวาดกราฟนะครับโดยใช้ข้อมูล จากตัวที่มีทั้งหมดนะครับ วาดกราฟนะครับ จากข้อมูลที่มีทั้งหมดนะครับ โดยข้อมูลหลักๆเนี่ยก็คือเอาจุดมาทั้งหมดก่อนนะครับ นะครับ โดยที่เราจะต้องพิจารณาค่า y ทั้งหมด นะครับที่มีถามว่าจุดไหนครูลืมหาค่า y ครับ มีจุดหนึ่ง จุดสูงสุดสัมพัทธ์หา y ยัง หาแล้ว ต่ำสุดสัมพัทธ์หา y ยัง หาแล้วมีตรงไหนเป็นคำว่าจุดและลืมหา y อีกครับ จุดไหนครับ จุดนี้ปะ ลืมหาค่าอะไรครับ หาค่า y นะครับ ถามว่า y เท่ากับอะไรครับตรงนี้ ดูยังไงนะก็กลับไปที่ ตัวอะไรครับตัวโจทย์นะครับ ก็จะได้นำ y ตัวนี้มาแทนค่านะครับ ก็จะได้เป็น0กำลัง3ลบ3คูณ0บวก2นะครับตัวนี้ y เท่ากับ2นะครับเพราะฉะนั้นนำจุดทั้ง3จุดมาพลอตนะครับ มีจุดอะไรบ้างมีจุดลบ1 4นะครับ จุด1 0แล้วก็จุด0 2นะครับนำมาพลอตทั้งหมด โอเคนะครับ โอเคนะครับเพราะฉะนั้นจากกราฟนะครับก็คือ วาดกราฟคร่าวๆนะครับก็จะมีจุดลบ1 4ครับ x เป็นลบ1 y เป็น4นะครับตรงนี้ลบ1 4นะครับแล้วก็จะมีจุด1 0นะครับ1 0อยู่ตรงนี้นะครับ0นะครับแล้วก็มีจุด0 2อยู่ตรงนี้ นะครับก็จะมีจุด3จุดที่ว่าง นะครับ และเอาตาราง f กับ f prime มานะครับใส่มานะครับ ตัดตรงนี้มานะครับ นะครับ อันนี้คือตารางของ f prime นะครับ ลบรายละเอียด ไม่จำเป็นทิ้งไปนะครับ แก้ไขอีกหน่อยนะครับตรงนี้ก็จะได้เป็น1กับ-1เนาะ นะครับเปลี่ยนเครื่องหมายบวกลบบวกนะครับให้เป็นความหมายของเขาไปเลยนะครับตรงนี้ นะครับบวกลบบวกแปลว่าเพิ่มลดเพิ่มใช่ไหมครับก็เขียนไปเพิ่ม ลด เพิ่ม นะครับ โอเคเนาะนะครับอันนี้เป็นตารางของ f prime นะครับ โอเคนะอันนี้เป็นตาราง f prime แล้วก็เอาตาราง f prime prime มาด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับวาดใหม่เลยก็ได้นะครับ ก็ลอกไอตัวทางด้านซ้ายมาก็คือ ให้เรียงลำดับดีๆนะครับ0เนี่ยจะอยู่ระหว่าง-1ถึง1นะครับแต่ตรงนี้เป็น อะไรครับ หงาย กับ คว่ำ นะครับ ทีนี้จากไดอะแกรมตรงนี้เนี่ยพอเราได้ตัวนี้ออกมาแล้วคัดลอกมาเรียบร้อยแล้วลงจุดไปเรียบร้อยแล้ว เอาตารางเพิ่มลดเพิ่มมาเรียบร้อยแล้ว นะครับ ตรงนี้ นะครับก็จะมี จุด-1ง่ายๆนะครับ1แล้วจุด0นะครับอยู่ตรงกลางนะครับ ให้เริ่มจากจุดซ้ายสุดครับจุดซ้ายสุดที่เราพลอตมานะครับ เรามาดูกันนะครับ ก่อนที่จะถึง-1ก็คือมาทางด้านนี้ของ-1ใช่ไหมครับก่อนที่จะถึง-1ด้านนี้ กราฟเป็นฟังก์ชันแบบไหนครับ เราก็มาดูก่อนที่ถึง-1เป็นฟังก์ชันแบบไหนครับ เป็นแบบไหนนะ
เพิ่มค่ะ
เพิ่มกลับไปดูลีลาข้างล่างครับเทียบตารางว่าที่-1ตัดตรงนี้ครับ ลีลาว่าเพิ่มแบบไหนครับ เพิ่มแบบไหนครับคว่ำหรือหงายครับ เพิ่มมันมี2ลีลาใช่ไหมครับเพิ่มแบบนี้เรียกว่าเพิ่มแบบหงาย ใช่ไหมครับเพิ่มแบบนี้เรียกว่าเพิ่มแบบคว่ำตกลงเพิ่มแบบหงายหรือเพิ่มแบบคว่ำครับ
ความ
ใช่ไหมครับเพิ่มแบบคว่ำแปลว่ากราฟออกมาในหน้าตาแบบนี้ครับเพิ่มแบบคว่ำจนกระทั่งไปจุดแรก คว่ำให้สวยนิดหนึ่งนะครับ ซึสนะครับเพิ่มแบบคว่ำจนไปจุดแรก นะครับ หลังจากนั้นนี่คือช่วงก่อน-1ใช่ไหมครับ-1จะต้องไปหยุดที่จุดตรงกลางตรงนี้แน่ๆเลยคือ0ใช่ไหมครับ โอเคนะครับ-1หยุดตรงนี้0นะครับ-1ถึง0ไปจุดที่2ครับ-1ถึง0ใช่ไหมครับจุดแรกไปจุดที่2เป็นแบบไหนครับ เพิ่มหรือลดครับ ลดแบบไหนครับลงมาข้างล่างครับ ลดแบบคว่ำนะครับอันนี้จะลดแบบหงาย นะครับอันนี้ลดแบบคว่ำเพราะฉะนั้นเราสรุปว่าเป็นลดแบบ คว่ำครับ โอเคนะครับ ถัดมาครับมาที่0ไป1ครับ0ไป1นะครับอันนี้เป็นลดเหมือนกันใช่ไหมครับไม่ใช่เพิ่มเนาะ0ไป1นะครับก็คือจากจุดนี้ไปจุดนี้นั่นเอง ใช่ไหมครับลดนะครับ ลดแบบ ลดแบบหงายใช่ไหมครับ ถูกนะใช่หน้าตาแบบนี้ไหมครับ ใช่ไหม ไม่ใช่แบบไหนเอ่ย แอนแบบนี้ใช่ไหมครับโอเคนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เลยแอนแบบนี้มานะครับก็คือไปที่จุด1นี่เป็น1นะครับหลังจากนั้นเขาเป็นแบบไหนครับ หลังจาก1ไปแล้ว เพิ่มแบบไหนลูกลงมาสิ เพิ่มแบบไหนครับ หงายใช่ไหมครับ ก็จะได้ภาพนี้ ตามทันไหมครับ อันนี้ก็คือเป็นภาพที่ประกอบนะครับเพราะฉะนั้นบางทีนะครับในส่วนประกอบเหล่านี้ถ้าออกมาเป็นข้อช้อยเนี่ยก็หมายความว่าคุณจะต้องพิจารณาให้ถูกนะครับกราฟมันอาจจะจริงบางส่วนทนหลอกบางส่วนอะไรอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเลือกนะครับว่ากราฟข้อไหนถูกหรือว่ากราฟตรงนี้เป็นแมทช์กับตัวฟังก์ชันไหนอะไรเงี้ยคุณต้องแอบดูดีๆนะ